เฮ้ย
สุดยอดครับพงษ์ครับ นี่คือมิติใหม่แห่งการจุดคบเพลิงครับ ใช้ไม้ไผ่หมุนบอลจุดคบเพลิง
วันนี้จะมาโชว์หมุนบอลครับผม
หมุน
หมุนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม
เคยเอาไปโชว์ที่ไหนไหมคะ
เคยไปเปิดหมวกสองครั้งครับผม ครับผมแล้วก็เคยทำลงอัพลงในโซเชียลครับผม
ครับ
ก็โดนด่ากลับมาว่าเล่นมายากลตัดต่อครับผม ประมาณนี้ครับ
แสดงว่าต้องเจ๋งมากชนิดที่คนไม่เชื่อว่าทำเอง
พร้อมไหมฮะ
ไม่เคยพร้อมที่ไหนมาก่อนเลยครับพร้อมที่นี่มากๆเลยครับผม
ท้าทายท้าทายสินะมา
อยากเห็นมาก
สวัสดีครับพงษ์ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
อุปกรณ์ของพงษ์ครับ ท่านคณะกรรมการครับ นี่จะเป็นครั้งแรกที่ท่านเห็นลีลาแบบนี้บนเวที Super Hundred และเห็นสดๆครับเอ่อโตครับการหมุนบอลที่เราเคยเห็นจะเป็นลักษณะยังไงครับ
ก็เอานิ้วใช่ไหมครับระวางบอลเราก็จะหมุนแบบปัดปัดให้มันหมุนบนนิ้ว
หมุนแล้วปัดปัดเนี่ยเราเอานิ้วขึ้นมาครับแล้วหมุนแล้วปัดปัดอย่างที่พี่โตบอก
ประมาณนี้ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ประมาณนี้ครับ
พงษ์ครับขอนิ้วโป้งครับ นิ้วต่อไปครับ
เฮ้ย
นิ้วต่อไปครับ
เออเฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำได้นิ้วเลยเหรอเฮ้ย
อุ้ย อันอันว้าย
วนกลับได้ไหมครับวนกลับ
กลับด้วยกลับด้วยโอ้ย
เฮ้ย เออนี่ไม่เคยเห็น
โอ้
เฮ้ย
กลางกลาง
ชี้ครับ
โห
นิ้วโป้งครับ
โอ้โห
เฮ้ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
นอกจากนิ้ว วางบนวัตถุสิ่งของก็ได้ วางบนปากกา พงษ์ครับ
ไป
โอ้
พงษ์ครับถ้าไม่ใช่ปากกา ขอยากกว่านั้นได้ไหม
ขอลองดูครับผม
มีอะไรอีกครับ
อะไร
สิ่งนี้ครับ
เฮ้ย
ไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันเหรอ
ไม้จิ้มฟัน
ขอลองครับผม
ขอลองครับ เชิญครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำได้ทุกอย่างเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้เหรอ เฮ้ย
โอ้โห
ปากกาว่ายากแล้วนี่ยัง
เฮ้ย
โห
เออ พงษ์ครับเดี๋ยวทีมงานผมหยิบโจทย์อะไรมาพงษ์ลองดู คุณหันหลังก่อนครับพงษ์ฮะ เอ่อพงษ์ฮะไม้จิ้มฟันมันยากไปเจอสิ่งนี้แล้วกันครับ หันมาได้แล้วครับพงษ์ ไม้ยาวครับ พงษ์ต้องปั่นบนไม้เนี่ยครับ แล้วไม่ใช่จับอย่างนี้นะต้องจับให้ไกลๆมือหน่อย
ได้ครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
โอกาสกี่ครั้ง
เอาครั้งเดียวไปเลยครับ
อ่า พร้อม ไปครับ
ไป
เฮ้ย เอาเลยอ่ะ
ขึ้นเลยขึ้นง่ายอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
เราเคยเห็นแต่จานเนอะจาน
เออนึกถึงกายกรรมจีนเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ขอท้าแบบยากขึ้นกติกาคือปั่นลูกบาสบนไม้สองอันนี้นะครับ
ครับผม
มันปั่นได้ไงอ่ะ
พร้อมแล้ว เชิญครับ
ขอไม้แบตครับผม
ไม้แบตครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวขอไม้อีกอันหนึ่งครับ
ครับไม้มาครับ
ขอบาสอีกอันหนึ่งครับ
ลูกบาสอีกอันหนึ่งครับ
เอ้ยมันเอ็นตามนะมันเอ็นตาม
โอ้ย โอ้โห สุดยอดครับพงครับโอ้โหลูกบาสสองลูกครับโอ้โห
โอ้สุดยอด
ครับ โอ้ ทีมงานผมบอกว่าความสามารถเขายังมีมากกว่านี้ครับ
เฮ้ย
โอ้
ทีมงานครับอุปกรณ์ครับ
เดี๋ยวขอโชว์อุปกรณ์ก่อนนะครับ
ได้ครับ
โอ้
โอ้ย
ยาวไป
ระยะความยาวของไม้นี้สูงสุดคือเกือบห้าเมตรครับ กติกาก็คือว่าพงจะต้องทำภารกิจปั่นให้สูงสุดครับ
โอ้โห ไป
ท่านผู้ชมคอยจับตาดูนะครับ ความยากของเขาคือการค่อยๆเพิ่มความยาวของไม้ครับ นี่คือการรักษาสมดุลขั้นสูงนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เหลือเชื่อ
พี่ยังมีอีกโจทย์หนึ่งให้พงษ์ครับ
ครับผม
และรับรองว่าพงษ์ไม่น่าจะเคยเจอโจทย์นี้มาก่อน ทีมงานครับ อุปกรณ์ครับ
อะไรอีก
ภารกิจสุดท้ายของพงษ์ครับ
โจทย์สุดท้ายที่เราขอท้าทายพงษ์จะยากขนาดไหน มาติดตามกันต่อครับ
นี่คือภารกิจที่เราคิดให้พงษ์ครับ ลูกบอลติดอุปกรณ์เสริมครับ
ให้มันให้มันลงไปอยู่ข้างบนเหรอครับ
อ๋อเดาได้แล้ว
อะไร
จุดไม้ขีดไงข้างๆกล่องไม้ขีด
อ๋อ
ใช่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 
ไปปัดจุดไฟ
อ๋อไอ้นี่คือที่จุดไม้ขีด
นี่คือมิติใหม่แห่งการจุดคบเพลิงครับ
อ๋อ
ใช้ไม้ไผ่หมุนบอลจุดคบเพลิง พงษ์ครับ
ครับ
ให้โอกาสสองครั้ง
ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
แต่มันต้ององศาเป๊ะมากอะแล้วไปฟึดตรงนั้นพอดี
แล้วไม่ตกด้วยเนี่ยนะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มด้วยตัวเองครับ
ได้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  ได้ สวยครับสวยครับ
ดีงามค่ะดีงาม
ยอดเยี่ยม
เส้นที่จุดไฟได้มีเส้นเดียวนะครับไม่ใช่ทั่วทั้งลูกบอลนะครับพงต้องกัดจังหวะดีๆครับ
อ๋อ ไม่ได้ให้โยนขึ้น
ถ้าไม่ไหวปั่นได้พงปั่นได้ปั่นได้อย่าให้บอลหล่นครับ
ให้ไปอย่างนี้เลยแล้วไปปั่นอยู่ข้างๆ
ยากครับต้องปั่นให้แรงสุดครับจะได้มีแรงปั่นเพื่อจะได้จุดไม้ขีดนะครับ
ต้องหมุนให้เร็วอ่ะ
ไปครับ
เฮ้ย มีโอกาส
ได้ทำได้ทำได้
โอ้มันเอ็นหนีอ่ะ
โอ้ย
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ